ประสบการณ์ชีวิตโออนุชิตแจ้งติดโควิดรักษาตัวอยู่ที่บ้านลั่นโควิดอย่าใจร้ายมากยอดผู้ติดเชื้อโควิดยังเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องคนวงการบันเทิงติดโควิดไปแล้วหลายคนล่าสุดถึงคิวนักแสดงหนุ่มโออนุชิตที่แจ้งผลติดเชื้อโควิดหลังมีอาการปวดเนื้อปวดตัวหลังจากทราบว่าพบเชื้อแล้วนักแสดงหนุ่มได้รักษาตัวอยู่ที่บ้านพร้อมขออภัยผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้รับผลกระทบในที่สุดโอมีอาการปวดหัวปวดตัวอยู่สองวันครับก่อนตรวจเล่าอาการให้เจ้าหน้าที่ฟังเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีหลังจากแยงจมูกขีดทั้งสองก็ปรากฏขึ้นมาให้เป็นประสบการณ์ใหม่ในชีวิตขอโทษนะครับขอโทษทุกคนที่ได้ประสบพบเจอหากทำให้ใครต้องลำบากหรือเสียหายต่อจากนี้โอไม่ได้เจตนาเลยจริงๆครับไว้จะชดใช้ให้หลังจากหายเป็นปกตินะครับณตอนนี้กำลังเข้าสู่กระบวนการรับการรักษาที่บ้านครับยังไงชิดแชทอัปเดตอาการให้ทราบอยู่เรื่อยๆ ยี่สิบหก มีนาคมยินดีที่ได้รู้จักกับคุณโควิดอย่าใจร้ายกับผมมากนักนะครับทั้งนี้หนุ่มโอได้โพสต์คลิปอัปเดตอาการของตนเองหลังติดคืนแรกคืนแรกที่เข้านอนพร้อมกับโควิดหลังจากนี้อยู่กับมันประมาณสิบวันมีบ้างบางวันที่โอจะอ้อนเรียกร้องความสนใจเสียงเริ่มเปลี่ยนแล้วมันต้องเป็นอาการจากการติดโควิดแน่เริ่มปวดตัวด้วยจากนี้จะมาอัปเดตอาการอยู่เรื่อยๆในช่วงสิบวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ